สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์แบบรายปักษ์นะคะ เรามาเจาะลึกดวงชะตากันค่ะ ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุนั่นเองนะคะ และตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในราศีกุมมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ เพราะฉะนั้นในเรือนพันธุตรงนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารมาเจอกัน ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะ ไม่พอเท่านั้นวันที่ แปด เมษายน ดาวพระพฤหัส ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่และเป็นดาวการเงินของคุณ ก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมีนค่ะ การโคจรของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ก็จะส่งผลดีต่อด้านการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกมากขึ้นจากใครที่เคยติดขัด จากใครที่มีหนี้สินพรุงพรังเยอะแยะมากมาย จะมีวิธีการจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณากันไปแต่ละเรื่องกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สมัยขอเริ่มต้นที่เรื่องการงานก่อนเลยค่ะ สำหรับชาวพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอกับปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะ มีความเหนื่อยยากลำบาก หาทางออกไม่เจอนะคะ และไม่พอเท่านั้นยังมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณค่ะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีความหวั่นไหว มีความไขว้เขวมากๆเลยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ในเดือนเมษายนนะคะศัตรูคนที่คิดไม่ดีคนที่ไม่หวังดีกับคุณเขาจะแพ้ภัยไปหรือไม่เขาก็จะค่อยๆออกห่างจากตัวคุณไม่ได้มาคอยจ้องจับผิดไม่ได้มาคอยเพ่งเล็งเหมือนเมื่อก่อนนะคะทำให้การงานการดำเนินกิจการธุระปะปังต่างๆมันก็เป็นไปในทิศทางที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งนะแม้ว่าบางครั้งจะมีกับความสะดุดบ้างไม่ว่าจะเป็นสะดุดในเรื่องของการงานสะดุดในเรื่องของการเงินแต่คุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอเลยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะทั้งดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณและดาวพระศุกร์ได้โคจรเข้าเรือนพันธุคุณจะมีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างโดยเฉพาะครอบครัวโดยเฉพาะจากเพื่อนฝูงโดยเฉพาะจากญาติมิตรนะคะเขาจะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องงานของคุณคุณอาจจะเอางานมาปรึกษากับญาติพี่น้องแบบนี้ก็เป็นไปได้มาปรึกษากับเพื่อนก็เป็นไปได้หรือต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนบางอย่างให้มาช่วยเรื่องงานแก่คุณก็เป็นไปได้นะคะโดยเฉพาะบุคคลเพศหญิงค่ะที่เขาจะเข้ามา support คุณในด้านการงานนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะจะมีการปรับระบบความคิดค่ะจะมีการวางแผนระบบงานใหม่ๆใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะจะมีการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้นซึ่งการทำงานเป็นทีมตรงนี้คุณต้องดูคนให้ดีๆนะต้องระมัดระวังคนที่ไม่หวังดีเข้ามาอยู่ในทีมคนที่คอยใส่ร้ายป้ายสีคุณลักษณะนี้นะคะและมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะถูกขโมยผลงานถูกก๊อปปี้ผลงานนั่นเองค่ะคุณต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองเมื่อเจอเรื่องทุกๆเรื่องร้ายๆเข้ามาในบางช่วงบางตอนไม่ได้หมายความว่าทั้งสิบห้าวันในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะมันอาจจะเกิดขึ้นแค่วันเดียวค่ะแต่มันทำให้ความทุกข์ใจมันเกิดขึ้นเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะสิบสี่วันที่เหลืออาจจะเป็นวันที่ดีของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างหนักนะค่อนข้างเหนื่อยนะคะจนบางครั้งคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันหนักจนไม่คุ้มค่ากับผลตอบแทนหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆของคุณที่เกิดขึ้นได้นะแต่ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วงานยังมีทิศทางที่ดียังมีแนวโน้มที่ดีอยู่นั่นเองค่ะใครที่ว่างงานหรือตกงานยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีอยู่นะคะคุณอาจจะอยู่ในสายงานเดิมอาจจะไม่ถึงขั้นกับว่าได้งานใหม่ก็จริงแต่เปลี่ยนแนวเปลี่ยนสายไปเลยยังไม่ถึงขั้นนั้นอาจจะอยู่ในแนวเดิมๆอยู่นะคะและอย่างไรก็ตามคนที่มีงานทำอยู่แล้วคุณยังมีเครดิตที่ดียังมีความน่าเชื่อถือในด้านการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกื้อหนุนเพื่อนร่วมงานยังให้การ support ที่ดีอยู่เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทำอะไรต้องอาศัย connection นะคะในช่วงนี้นะพยายามผูกมิตรกับคนรอบข้างไว้จะส่งผลดีในระยะยาวอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในด้านการเงินนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกว่าการเงินสำหรับครึ่งเดือนแรกนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะค่ะค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะคะแต่รายรับยังดีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกต้องแยกให้ออกนะรายรับส่วนรายรับรายจ่ายส่วนรายจ่ายนะเงินเข้ายังมีเงินเข้าบัญชียังมีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าอยู่นะคะเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันค่อนข้างจุกจิกเลยทีเดียวบางคนจ่ายไปเพื่อการลงทุนในด้านการงานบางคนจ่ายไปให้กับคนที่รักให้กับสามีให้กับภรรยาให้ไปกับบุตรลูกหลานประมาณนี้นะหรือชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาค่ะคุณต้องรอบคอบในด้านการเงินให้มากเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างสมัยเอ่อแต่อย่างที่สมัยบอกไปนะคะว่าเงินเข้าก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่นั่นเองเพียงแต่ว่าพอได้รับเงินเข้ามามันก็มีเหตุที่จะต้องจ่ายออกไปค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเจรจาจากปากจากการพูดจากการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นงานใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดการพิมพ์การเขียนยังมีมุมที่ดีทำเงินทำทองให้คุณได้อยู่นะและมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากบุคคลเพศหญิงไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคุณแม่เป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นน้าเป็นป้าลักษณะนี้นะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาเหล่านั้นหรืออาจจะเป็นลักษณะที่เขามาคอยเกื้อหนุนสนับสนุนคุณในด้านการเงินก็เป็นไปได้ค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังในด้านการเงินนั่นก็คือระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงระมัดระวังการถูกชักชวนชักจูงให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ไปทำในสิ่งที่เขาเอาผลประโยชน์หรือดอกเบี้ยมาหลอกลวงคุณนะคะอันนี้ต้องตั้งสติให้ดีด้วยนะชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณยังมีมุมที่ดีในด้านการหาเงินค่ะอย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้คุณจะมีลู่ทางคุณจะมีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเข้ามามีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์ได้เงินแบบงงๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะใครที่ยังโสดอยู่นะสำหรับชาวพิจิกจะมีสถานการณ์ที่สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณค่ะเพื่อนๆคนรอบข้างอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมยังโสดอยู่เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีซึ่งคุณอาจจะเบื่อหรือรำคาญกับคำถามเหล่านี้หรือบางคนอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มีคนเข้ามาจีบค่ะหรือคุณอาจจะไปชอบใครบางคนค่ะแต่เขาคนนั้นมีคู่อยู่แล้วนะคะไม่ได้โสดจริงลักษณะนี้หรือคนที่เข้ามาเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างกับคุณนะคะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วช่วงระยะเวลาตรงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกันมีทุกข์ก็แบ่งปันทุกข์มีสุขก็แบ่งปันสุขซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะทั้งคู่จะมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันมากขึ้นนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระยะยาวให้กับคู่ของคุณเลยก็ได้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ